สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูยำส้มโอครับ เป็นเมนูยำโบราณนะครับทำได้ไม่ยากและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นส้มโอนะครับวันนี้ผมได้มาหนึ่งลูกเนาะก็จะมาปอกให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่ปอกส้มโอไม่เป็นดูวิธีปอกตามนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็เอามีดเนี่ย ฝานเอาเปลือกสีเขียวๆออกก่อนนะครับอ่านะฮะแล้วก็ ใช้มีดนะครับบ้างด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้มือนะครับปอกเปลือกสีขาวๆออกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครปอกแล้วมันขาดแบบนี้นะครับ แปลว่าปอกผิดด้านนะครับ ให้เรากลับอีกด้านหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ทำเหมือนกันเลยบ้างเหมือนกัน แล้วก็ปอกแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าปอกด้านนี้มันจะปอกได้ง่ายกว่านะครับ แล้วมันก็จะอ่าออกมาเป็นเส้นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่เลยปอกให้หมดเลยนะครับ ตอนเราปอกนะครับใยที่ติดอยู่ตรงส้มโอต้องให้มันเกลี้ยงไหมไม่ต้องนะครับเพื่อนๆปอกปกติเลยนะครับ ติดเยอะติดน้อยไม่เป็นไรเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ พอเราปอกจนหมดแล้วนะครับ ให้เราผ่าครึ่งแล้วเราก็แบ่งออกแบบนี้นะครับ นี่เลยแล้วเราก็ค่อยๆแกะแบบนี้นะครับ ลอกเปลือกออกแล้วก็แกะแบบนี้ครับถ้าเกิดมัน แกะยากหน่อยนะครับ ก็ ใช้มีดช่วยได้ครับ แกะจนทั้งหมดทั้งลูกเลยนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ ก็จะช่วยทำให้คนที่ปอกใหม่ๆนะครับปอกได้ง่ายครับ ถ้าเกิดลูกใหญ่กว่านี้นะครับ มันก็จะเป็นครึ่งชิ้นใหญ่ๆเลย จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฉีกให้มันเป็นเส้นนะครับ นี่เลยนะฮะ วันนี้จะทำแค่ครึ่งจานนะครับ อีกที่เหลือเนี่ยเราก็จะเอาไปทานนะครับ ส้มโอวันนี้ก็จะเป็นส้มส้มโอที่ลืมต้นแล้วนะครับ มาดูวัตถุดิบต่อไปกันครับ วันนี้ผมใช้หอมแดงซอยอยู่ที่หนึ่งลูก แล้วก็ใบมะกรูดซอยสองใบ มะนาวหนึ่งลูก ตะไคร้หนึ่งต้นนะครับ พริกแดงจินดาใช้สองสีนะครับ อยู่ที่สองเม็ดเนาะ อย่างละเม็ดนะครับ ตามด้วยกุ้งแห้งนะครับ แล้วก็ปลาแห้งเราเอาไปตำให้มันป่นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวนะครับ วันนี้ใช้มะพร้าวขูด เป็นมะพร้าวแก่ทึนทึกนะครับ แล้วเราก็จะนำไปคั่วนะครับอ่า ติดแก๊สนะครับ เปิดระดับไฟเป็นระดับไฟอ่อนนะครับ เราจะคั่วให้มันแห้ง หอมแล้วก็เหลืองแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับ อันนี้เราก็คั่วได้ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมตักขึ้นได้เลย คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มลงมือยำกันได้เลยครับ อันดับแรกเราก็ใส่เป็น ส้มโอที่เราฉีกไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็ใส่มะพร้าวคั่วนะครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งแห้ง แล้วก็ปลาแห้งที่เราไปทำมาป่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆที่เราเตรียมไว้ เราจะเหลือมะนาวนะครับ ก็บีบลงไปได้เลย บีบไปสองซี่ก่อนนะครับ แล้วก็จะปรุงรสชาตินะครับ ใช้เกลืออยู่ที่หนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายสองช้อนชาครับ เท่านี้เลยนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากัน เดี๋ยวเพื่อนๆก็ชิมดูอีกทีนึงว่าเพื่อนๆอยากได้หวานเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มนะครับ เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลย แต่เค็มเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว ไม่เค็มนะครับ พอดีเลยกลมกล่อมเลยนะครับ หอมปลาแห้งมากๆกับกุ้งแห้งเนี่ย ยำส้มโอนะครับ ผมก็เพิ่งเคยทานเนาะ แล้วก็ให้พี่สาวเนี่ยเป็นคนอ่างทองเขาทำให้กินนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูอร่อยมากๆครับยำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะโรยด้วยใบมะกรูดหั่นซอยแล้วก็พริกนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับเมนูของเราสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็เป็นเมนูโบราณแบบชาววังเลยนะครับ มีมาหลายสิบสิบสิบปีเลยนะครับ รสชาติที่ได้ก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานนะครับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือกับน้ำตาลนะครับ ก็จะไม่นิยมใช้น้ำปลานะครับ ความหอมจากมะพร้าวคั่ว และตามด้วยกลิ่นหอมของสมุนไพรบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ